สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ กับการเตรียมรถส่งมอบให้ลูกค้านะคะ วันนี้เรามาเป็นแคปบ้างแล้วกันเนาะแต่ว่ายังเน้นเป็นแบบสีดำนะคะ เพราะว่าแต่งออกมาแล้วหล่อมากนะคะ คันนี้ตัว XL Plus นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้นิยมมากๆนะคะ แล้วก็โปรดีมากๆนะคะ ส่วนลดสูงสุด ด้านล่างนะคะ แล้วก็โปรพร้อมแต่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี จริงๆอ่ะลุงมีแบบตอนนี้มีโปรพร้อมแต่งแม็กซิ่งเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ยกสองนิ้วให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีส่งมอบถึงบ้านเลยนะคะ ร้อนมากๆเลยเนาะวันนี้เนาะ แล้วก็มาที่ตัวรถแล้วกันเนาะ วันนี้คือร้อนมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตพูดสั้นๆแล้วกันเนาะ เครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นฟอนต์ FORD สีแดงแป๊ดแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับรังผึ้งนะคะ ระบายความร้อนนะคะ ดุดันมากๆเลยนะคะ ขยับมาด้านข้างค่ะ อันนี้ก็คือแบบไฮไลท์เลยนะคะ ตัวไฟหน้านะคะ สังเกตดูนะคะ จะเป็นไฟแมทริกมาให้นะคะ อันนี้คือลูกค้าแต่งเพิ่มนั่นเองนะคะ เราก็จัดให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแมทริก ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ จัดให้ทุกแบบเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวลุงเปิดให้ดู อ่าการใช้งานนะคะ ก็จะมีไฟ daytime มาให้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ ครอบไฟหน้าค่ะ ใส่เข้ามาให้มันดูมีกิมมิกนะคะอ่า มาค่ะ ด้านล่างเลยค่ะ ที่เห็นดุดันแบบนี้คือชุด เอฟ ยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ให้มาทั้งชุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะคะ ซุ้มล้อนะคะอ่าเป็นไงคะ อันนี้ความพิเศษของเขาคือเขาเล่นสีให้ด้านล่างนะคะ จะเป็นกันแคร้งสีบรอนซ์หรือว่าสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ซึ่งโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ตัดกับสีตัวรถด้วยนะคะ อันนี้ก็พร้อมใช้งานค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นขนาด หก นิ้วสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ใส่ให้รับกับตัวรถนั่นเองนะคะ ยางเป็นซูแม็ก เอ ที นั่นเองนะคะ สามารถวิ่งได้แบบทุกสภาพท้องถนนเลยนะคะ นี่ลายแม็กนะคะ เลือกได้ด้วยนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ จะเป็น สอง นี่นะคะ หกห้า นะคะทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ก็จะเป็นขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องยกสูงก็ได้นะคะ ปีกนกนะคะ เป็นแบบอิสระ สอง ชั้นพร้อมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกรองรับการใช้งานนะคะ พร้อมกับแหนบสี่เส้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นช่วงล่างยังเป็น twin tube นั่นเองนะคะอ่ะแก้มข้างเลยค่ะ เป็นแบบเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตกแต่งเป็นสีแบบเทาๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบลามิเนตสองชั้นใช้งานได้จริงนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ กระจกมองข้างค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้เราให้ไฟเลี้ยวที่ตัว กระจกเลยนะคะ ปกติถ้าเป็นตัว ราคาเริ่มต้นแบบนี้จะอยู่ที่ข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้ล้ำมากเลยนะคะ ให้มาสุดเลยนะคะ บันไดมีให้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ก็รองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ พร้อมกับหล่อด้วยเนาะ แล้วก็เบ้ามือจับค่ะนี่นะคะ ถ้าเดิมๆจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ เราก็ใส่ สีเขาเรียกอะไรนะถ้วยรองมือค่ะกันรอยเนาะใส่เข้ามานะคะแล้วก็กันสาดค่ะใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาค่ะด้านท้ายค่ะตัวนี้จะเป็นขอบกระบะที่มาพร้อมกับ เขาเรียกอะไรพัสดุนะคะหรือว่าตัวไอ้นี่ค่ะแบบเขาเรียกอะไรพลาสติกกันรอยนะคะตรงขอบนะคะแล้วก็มีช่องมาให้นะคะหกช่องสามารถ ใส่เปิดแล้วก็ใส่ใช้งานได้เลยนะคะอ่ะด้านหลังนะคะตัวนี้ยังไม่มีบันไดมาให้แต่ด้านหลังอะค่ะมามีมาให้เหมือนกันกับตัวอื่นเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นในตัวยกสูงนะคะในรุ่นแคป นั่นเองนะคะอ่ะช่วงล่างค่ะก็จะเป็นแหนบสี่เส้นที่ลุงบอกไปนะคะรองรับการใช้งานนะคะแล้วก็โชคอัพเป็นแบบไขว้นะคะตอนนี้ก็สมรรถนะดีเยี่ยมมากขึ้นมา ด้านท้ายค่ะไฟค่ะก็เป็นไฟฮาโลเจนสีแบบนี้เลยนะคะใส่ครอบเข้ามานะคะก็จะดูหล่อขึ้นนะคะส่วนกันชนท้ายค่ะนี่นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็ จริงๆในรุ่นนี้ไม่มีกันชนมาให้นะคะแต่ว่าติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ตัวความพิเศษของเขาก็คือถ้าเป็นตัว ค่ายอื่นนะคะตัวฝาท้ายจะเป็นสติกเกอร์แต่ของเรานะคะ Ford นะคะใส่มาให้เต็มเลยคือปั๊มลงไปเลยนะคะแล้วก็นี่นะคะ กล้องกะระยะจอดนะคะแล้วก็ตัวโลโก้ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ส่วนด้านด้านหลังก็จะมีของเยอะมากๆเลยเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ เออนะ <laughs> อะไรนะคะลูกค้าไม่ต้องถามถึงนะคะเพราะว่าที่ที่เปลี่ยนมาทุกชิ้นทุกอันก็จะให้ลูกค้าเอากลับบ้านไปด้วยนะคะอ่านี่ให้ที่จะให้ดูก็คือตัว liner นะคะที่ใส่ให้ไปเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าถามว่ามี liner ให้ไหมมีนะคะตัวนี้มีให้นะคะของ Ford แท้เบิกศูนย์เลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะมีติดตั้งโช้คนะคะ จี ที Pro เข้ามานะคะลูกค้าสามารถติดตั้งโช้คอัพได้ตรงนี้นะคะแล้วก็ฝาท้ายผ่อนแรงได้นะคะตัวนี้ก็จะช่วยเยอะเลยนะคะ โอ้ย อ่าไปดูด้านในนิดนึงค่ะดูแบบไวๆเนาะ ตัวนี้เป็น Open Cab นะคะแล้วก็ความพิเศษคือคันนี้ติดเบาะหนังมาเรียบร้อย ปึ๊บ อ่าไปค่ะ นี่นะคะความกว้างคือเบาะด้านหลังเราเราก็ทำเป็นแบบเบาะหนังให้เรียบร้อยเลยนะคะเดินด้ายสีแดงนะคะหล่อดุดันมากๆเลยนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้นะ อ่าอันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะหน้าจอเป็นแบบ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ Sync โฟร์ เอ Android Auto นะคะสามารถรองรับ Apple CarPlay อย่างที่ลุงบอกนะคะอ่าแล้วก็ด้านล่างค่ะจะมีช่องเสียบไฟให้สองช่องนะคะเป็นเกียร์หก speed นั่นเองนะคะเกียร์ธรรมดาหก speed เนาะแล้วก็เบรกมือเป็นแบบคันโยกนะคะช่องวางแก้วสองช่องมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะส่วนคอนโซลนะคะจะตกแต่งนะคะเป็นสีดำนะคะแล้วด้านล่างก็จะมีกิมมิคนิดนึงก็คือสีเทานั่นเองนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยค่ะก็จะเป็นขนาดแปดนิ้วนะคะพวงกุญแจนะคะจะเป็นแบบไขแบบนี้เลยนะคะ อ่าภาพภาพสีภาษาไทยใช้งานง่ายแบบนี้นะคะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ ก็อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่ปรับระดับได้สี่ระดับด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือของพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับอ่าเคลื่อนนะคะเขาเรียกอะไรนะ ปรับระดับนะคะ ปรับอะไรนะ หน้าจอหลังพวงมาลัยเนาะ อันนี้ก็พูดไว้นะร้อนเนาะ แล้วก็ด้านล่างค่ะแผงไฟนะคะ เป็นอัตโนมัติแล้วนะคะ อ่ะเรียบร้อยไปที่แผงประตูนิดนึงแล้วกันเนาะพี่เนาะ อ่ะเป็นแบบใหม่เลยนะคะ ตัว Next Gen สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะปะเรียบร้อย เดี๋ยวลุงฝากโปรโมชั่นสำหรับคันนี้ไว้ให้หน่อยนะคะ โปรพร้อมแต่งนะคะ แต่งแม็กซิ่งนะคะ แต่งทุกอย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็ให้ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ออกรถนะคะ ตอนนี้มีทั้งส่วนลดทั้งชุดแต่งนะคะ แล้วก็ออกรถง่ายมากๆเลยนะคะ ทักมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 นะคะ สายลุงนะคะ ฟอร์ดยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ